สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวแอปพลิเคชันอันนึงที่ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับผู้ที่ใช้งานสินค้าของ Hikvision โดยเฉพาะท่านที่เป็นผู้ติดตั้งหรือเป็นผู้วางระบบตรงนี้จะช่วยทำให้การใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นก่อนการขายหรือว่าหลังการขายเนี่ยสะดวกมากขึ้นนะครับ ก็คือ Hik Partner Pro นั่นเอง
Nag-smoke, nag-load, nag-coke, nag-choke, tapos nag-elevate. Malamang dope, nag-coke, na-broke kasi hindi ka nag-behave. Dami nag-smoke, nag-load, nag-coke, nag-choke, tapos nag-elevate. Malamang dope, nag-coke, na-broke kasi hindi ka nag-behave. Dami na bullshit na
หลังจากที่เรากดเข้ามาในแอปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกของเขา โดยที่เรามาเริ่มกันที่ด้านบนก่อนนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีเมนูต่างๆ ซึ่งเราสามารถเลื่อนได้นะ นี่นะครับ อันแรกก่อนจะเป็น e-learning e-learning เนี่ยกดเข้าไปก็จะเป็นในส่วนของการเข้าไปเป็นการฝึกอบรมนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้หลักสูตรได้ โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรที่เราเมื่อก่อนเราเปิดสอบอยู่นะครับ ก็คือหลักสูตรตัวที่เป็น เอส ซี เอส เอ นะครับ เป็น Certificate ของทาง Hikvision ซึ่งใช้เหมือนกันทั่วโลกนะครับ ต่อมานะครับ แท็บต่อไปเราเลื่อนไป Support Case นะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือสามารถที่จะกด New Case กรณีเช่นเรามีปัญหาต่างๆเนี่ยสามารถกด New Case แล้วก็พิมพ์รายละเอียดต่างๆเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีทาง Hikvision ส่วนกลางเนี่ยเขาจะมาตอบคำถามให้เรานะครับ ต่อมานะครับ อีกแถบหนึ่งก็จะเป็นแถบ เอส เอ ดี พี อันนี้ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเนาะ เพราะว่า เอส เอ ดี พี เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ผู้ติดตั้งสินค้า Hikvision ทุกคนเนี่ยต้องรู้จักแล้วก็ต้องเคยใช้งานแน่นอน ก็ปกติแล้วจะอยู่บนคอมพิวเตอร์ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมาอยู่ในแอป Hik Partner Pro นะครับ ก็มีหน้าที่ที่จะกดเข้าไปแล้วก็สามารถค้นหาอุปกรณ์ที่อยู่ในวงแลนได้เลย ทำได้หลายอย่างมากๆนะครับ เข้าไปดูภาพสดภาพย้อนหลังนะครับ เข้าไปทำการ add channel กล้องเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปแก้ไขตัว ไอ พี ของอุปกรณ์หรือว่านะครับกด สาม จุด อันนี้สามารถที่จะสั่ง reset รหัสผ่านได้นะครับ ตรงนี้พอเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะมีทาง Hikvision เขาจะส่งเป็นเหมือนตัวไฟล์ที่ generate แล้วกลับมาเนี่ยเราสามารถเอาไฟล์เนี้ยเข้าไปทำการ reset รหัสผ่านอุปกรณ์ที่เราใช้ เอส เอ ดี พี ตรงนี้ search ได้เลยนะครับ สะดวกมากๆ ถัดมานะครับกดที่เพิ่มเติมนะครับก็จะมีอันนี้ที่มีประโยชน์นะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ Disk Calculator กดเข้าไปนะครับ ก็สามารถเลือกได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมเลือกกล้องความละเอียด สองล้าน ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ ติดตั้งทั้งหมด สิบหก ตัว ลูกค้าบอกว่าอยากบันทึก สามสิบ วันนะครับ ก็ใส่ข้อมูลลงไปแล้วกด Calculate นะครับ ก็จะบอกเลยว่าบันทึก สามสิบ วันด้วยกล้องนะครับ ตามเนี้ยก็ต้องใช้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ด เทราไบต์นะครับ อันนี้สะดวกมากๆในการตอบคำถามลูกค้า ต่อมานะครับ อันสองเนี่ยก็จะเป็นบอกข้อมูลเกี่ยวกับ site นะครับ site ก็คือจะอยู่ในหัวข้อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู เนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับ อย่างในนี้คร่าวๆเนี่ยก็จะบอกว่าผมมีทั้งหมด หก site สองใน หก ผมมีปัญหานะครับ ก็คือมีปัญหา สอง site ผมมีอุปกรณ์ทั้งหมด หก ตัว แต่ว่ามีปัญหาไปแล้ว สี่ ตัวนะครับ อันนี้มันก็จะบอกข้อมูลโดย โดยย่อทำให้เรารู้ว่าวันนี้นะครับ เราเข้ามาดูตอนเช้าเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่าลูกค้าเราทั้งหมด site งานเราทั้งหมดที่อยู่ใน Hik Partner Pro เนี่ย บ้านใครมีปัญหาอะไรบ้างนะครับ นี่สะดวกมากๆ ต่อมาจะเป็นเรื่อง redeem ตัวของรางวัลนะครับ point ตรงนี้เดี๋ยวจะมีให้ดูอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น feed ข่าวต่างๆที่ทาง Hikvision เขาจะ feed เข้ามาให้เราดูนะครับ เพราะฉะนั้นตอนทุกวันเนี่ยตอนเช้าเราสามารถกดเข้ามาดูได้ว่าวันนี้มีสินค้าตัวไหนน่าสนใจ หรือว่ามีเทคโนโลยีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ กดเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะแชร์นะครับ แชร์ไป Facebook ของเรา Facebook ของทางร้านเรานะครับ หรือว่าแชร์เข้าไปใน ไลน์กลุ่มลูกค้าเราอะไรก็ได้นะครับ มีแถบ Product นะครับ แถบ Product เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูนะครับ อยู่แถบนี้ มีแถบ How to How to ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าต่างๆนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือ Event หลายๆคนบอกว่าอยากเข้าไปนะครับฟังสัมมนา หรือว่าอยากรู้ว่าทาง Hikvision เนี่ยจัดงานอะไรบ้างนะครับ บางทีไม่รู้ข้อมูลเลยนะครับ ก็กดดูจากเมนู Event ได้เลย แล้วก็จะมีบอกนะครับเนี่ยต่อมานะครับในแถบที่เป็นแถบ Product ก็เป็นแถบที่เราเอาไว้ค้นหาข้อมูลสินค้า เช่นต้องการจะขายสินค้า หรือว่าต้องการที่จะส่งข้อมูลต่างๆให้ลูกค้าเนี่ยก็ง่ายมากๆนะครับ มันก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกนะ แล้วก็มีอย่างอันนี้นะครับเลือกเป็น ไอ พี ก็จะมีกล้องมีเครื่องบันทึก ตัวอย่างเช่นผมเลือกเครื่องบันทึกนะครับ ผมก็อาจจะพิมพ์รุ่นที่ผมต้องการนะครับ เช่น เจ็ดหกศูนย์แปด นะครับ กด Search มันก็จะเป็นรุ่นที่มี เจ็ดหกศูนย์แปด ทั้งหมดนะครับ กดเข้าไปดูได้ ข้างในเนี่ยก็จะมีรายละเอียดสินค้านะครับ เนี่ยมีบอกรายละเอียดสเปคนะครับ มีบอกฟังก์ชันเด่นๆทั้งหมดเลย อันนี้สะดวกมากนะครับ มี Data Sheet สามารถดาวน์โหลดออกมาได้เลยนะครับ หรือว่าสามารถแชร์ให้กับลูกค้านะครับ แชร์ทางไลน์ได้เลย อันนี้สะดวกมากๆ หรือถ้าเราสนใจนะครับ หรืออาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ มันมี สอง รุ่นเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไร เช่นตัวบนกับตัวล่างเนี่ยนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ สามจุดนี้ แล้วกด วี เอส นะครับ นี่ สามจุดอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วกด วี เอส จากนั้นกดนะครับ ตรงนี้ยกเลิกถอยออกมานะครับ นี่นะครับ กด วี เอส เนี่ยครับ มันจะเปรียบเทียบกันแล้วกดได้เลย นี่ครับ อันนี้สามารถตอบคำถามลูกค้าได้เลยนะครับ ว่า สอง รุ่นที่เราเลือกมาเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ หรือว่ากดตรงนี้เพื่อซ่อนนะครับ หรือว่าให้โชว์เฉพาะจุดที่มันไม่เหมือนกัน ก็สามารถแคปให้ลูกค้าได้เลย อันนี้สะดวกมากๆนะครับ ในการค้นหาข้อมูลสินค้า นอกเหนือจากนั้นนะครับ นอกเหนือจากที่เราเปรียบเทียบตัวสินค้าได้แล้วเนี่ย ยังสามารถทำใบเสนอราคาจากในแอปตัวนี้ได้เลยนะครับ อันนี้กรณีที่เร่งด่วนหรือว่าอยากส่งราคาให้ลูกค้าเลยก็สามารถทำได้นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ กดโค้ดนะครับ หรือว่าผมเอาสองรุ่นเลยก็ได้นะครับ นี่ กดตรงนี้นะครับ นี่ครับ กดเลือกนะครับ ใส่ไปนะครับ อย่างละสองตัว แล้วก็กดสร้างนะครับ นี่มันจะให้เราใส่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมใส่ไป กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสร้างเนี่ยครับ มันก็จะมีบอกชื่อบริษัทเรานะครับ แล้วก็บอกจำนวนนะครับ สามารถใส่ส่วนลดได้ สามารถใส่ได้ว่าจะมี แวต หรือไม่มี แวต นะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ รวมถึงสามารถใส่ชื่อลูกค้าได้ แล้วกดเซฟก็เป็นใบเสนอราคา แล้วก็สามารถ forward ส่งให้ลูกค้าได้ทันทีเลยนะครับ อันนี้สะดวกรวดเร็วมากๆ ส่วนแท็บต่อมานะครับ เป็นแท็บ site นะครับ แท็บนี้ถ้าเกิดท่านใดที่เคยใช้งานอยู่แล้วเนี่ย ก็จะเป็นแท็บที่มันจะรวบรวมนะครับ site ข้อมูลของลูกค้าทั้งหมดนะครับ ที่เราได้ทำการ add เข้าไว้ใน Hik Partner Pro นะครับ ก็สามารถที่จะบริหารจัดการนะครับ อุปกรณ์ของลูกค้าที่เราได้เคยติดตั้งไปแล้ว อย่างแรกเลยก็คือเราสามารถเลื่อนดูได้นะครับ อย่างในตัวอย่างในในที่ผม add เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น site ผมเอง มันก็จะมีบอกสีแดงๆขึ้น สีแดงๆนี้ก็คือบ่งบอกว่าข้างใน site นั้นอุปกรณ์บางตัวเนี่ยมันครับมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้นะครับรายละเอียด อันนี้ก็จะเป็น กดเข้าไปดูในไซต์งานนะครับ ผมยกตัวอย่างมาหนึ่งไซต์นะครับ เป็นไซต์ของผมเองเนี่ยกดเข้าไปก็จะมีรายละเอียดตัวอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งกล้องทั้งเครื่องบันทึก หรือว่า Switch Hub ที่เป็น Manage ต่างๆ ก็สามารถ add เข้าไปในไซต์ได้ มันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆหมดเลยนะครับ ทีนี้เราสามารถกดเข้าไปดูภาพของกล้องในไซต์งานได้ของภาพย้อนหลังได้ แต่ว่าการดูภาพสดหรือภาพย้อนหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าการที่เรากดเข้าไปเนี่ยมันจะต้องไปขอ permission จาก end user ก่อนก็คือ end user จะต้องกดอนุญาตให้เราเข้าถึงอุปกรณ์บ้านเขาได้ก่อนนะครับ รวมไปถึงการตั้งค่าต่างๆด้วย สามารถที่จะเข้าไปเนี่ยครับแก้ไข ไอ พี อุปกรณ์ได้เลย หรือว่าจะเป็นการรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับรีเซ็ตรหัสผ่านนี่สะดวกมากๆ เพราะว่าทันทีที่ผมกดไปเนี่ยนะครับมันจะไปเด้งที่ Hik-Connect ของลูกค้าที่เป็นเจ้าของไซต์นี้ แล้วก็ตัวลูกค้าเองเนี่ยหรือ end user ก็มีหน้าที่แค่ทำการกดรหัสจากในแอปเขานะครับสะดวกมากๆ หรือว่ากดเข้าไปเห็นไหมครับ สามารถที่จะกด remoteconfig นะครับเนี่ยครับสามารถที่จะตั้งค่าเข้าไปได้นะครับ กดรีโมทเข้าไปได้เลยไปยังอุปกรณ์ที่เราต้องการ เช่นเข้าไป reboot เข้าไปปิดฟังก์ชัน motion detection ต่างๆ ซึ่งอันนี้จะอยู่ในข้อมูลในไซต์ทั้งหมดนะครับ รวมไปถึงถ้าเกิดในไซต์นั้นเนี่ยมีตัวสวิตช์ที่เป็นตัว smart manage เนี่ยนะครับ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะสร้างเป็นเหมือน topology ขึ้นมา เราจะรู้ว่าบ้านลูกค้าเราเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ network ตรงไหนมีปัญหาบ้างนะครับ มันก็จะบอกลิงก์ต่างๆนะครับเนี่ยกดเข้าไปได้นะครับกดเข้าไปที่สวิตช์นะครับ มันก็จะมีบอกรายละเอียดหมดเลยว่าสวิตช์ตัวเนี้ยนะครับเชื่อมต่ออะไรบ้างเห็นไหมครับเนี่ยกดเข้าไปพอร์ตที่ แปด ผมใช้ พี โอ อี อยู่ เจ็ดจุดสี่ วัตต์นะครับ สั่ง reboot port ก็ได้ สั่งกดดูได้ว่ามันเชื่อมไปอุปกรณ์ตัวไหนนะครับ หรือว่าสั่ง extend ก็ได้นะครับ เพื่อให้พอร์ตตัวเนี้ยมัน จาก หนึ่งร้อย เมตรเนี่ยขยับไปเป็น สามร้อย เมตรนะครับ ก็สามารถทำได้ ทั้งหมดนี้อยู่ในไซต์ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นแท็บ Explorer นะครับ หรือว่าแท็บสำรวจก็คล้ายๆกับตัวหน้า Home เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมีด้านบนนะครับ มี How to ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อาจจะชอบเรื่องการ config นะครับ วิธีการตั้งค่าต่างๆ เราก็จะมีตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับแท็บสุดท้ายกดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นแท็บที่บอกรายละเอียดของบริษัทเรา มีชื่อใส่โปรไฟล์ได้นะครับ หรือว่ามี point บอกอย่างของผมเนี่ยก็มีประมาณ หมื่น point จริงๆ กดเข้าไปเนี่ยนะครับก็สามารถนำ point ตรงนี้ไปแลกของรางวัลได้ มันก็จะมีบอกว่าให้เราทำภารกิจอะไรบ้างที่เราจะได้ point ตรงนี้มากขึ้น เช่น เราเข้ามาเช็คอินทุกวันหรือว่าการ add เครื่องบันทึกหรืออุปกรณ์ต่างๆเข้าไปนะครับ ซึ่งข้างล่างเนี่ยถ้าเกิดเรามีของรางวัลให้แลกนะครับเราก็จะใส่เข้าไปแล้วพี่ๆก็สามารถที่จะกดแล้วก็แลกของรางวัลได้เลย หรือว่านะครับนอกเหนือจากของรางวัลเนี่ยก็สามารถนำ point ตรงนี้มาแลกฟังก์ชันบางอย่างที่มันปกติแล้วจะต้องเป็นฟังก์ชันที่เราต้องจ่ายตังค์ซื้อ ก็สามารถใช้ point ตรงนี้มา redeem แล้วก็แลกเพื่อเปิดฟังก์ชันตรงนั้นได้ฟรีๆเลยนะครับไม่ต้องเสียตังค์เลย จริงๆแล้วนะครับตัวแอป Hik Partner Pro เนี่ยนอกเหนือจากการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานบนเว็บเบราว์เซอร์ได้ ซึ่งก็จะมีฟังก์ชันที่เหนือขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการใช้งานต่างๆ รวมถึงรายละเอียดของฟังก์ชันต่างๆ ใครที่สนใจก็ลองไปศึกษาดูนะครับ สามารถที่จะไปทดลองเล่นได้เลยดูคลิปใน YouTube จากทางช่องของทาง hikvisionthailand ได้เลยทางเขาก็จะมีแนะนำไว้ใครที่อยากใช้งานฟังก์ชันพวกนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ครั้งหน้าเดี๋ยวจะเอารายละเอียดฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมาลองเล่นให้ดูเพิ่มเติมกว่านี้นะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถกดติดตามช่องทาง Super Top ไปได้เลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ